I need somebody who can love me in my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการ ดับเบิ้ลยู เอส เอ็น Cafe นะครับพบกับผมนะครับ วันนี้ออฟนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการใน อี พี นี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่คาเฟ่ Brewery Brasserie นะครับ เป็นคาเฟ่ที่มีกลิ่นอายสุดโมเดิร์นนะครับ เหมือน feeling เราอยู่เมืองนอกเลยครับ แต่แท้จริงแล้วเราอยู่ที่ย่านจตุจักรนะครับ ใกล้ บี ที เอส สะพานควายเลยครับ ข้างในจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
I need somebody who can love me in my worst. No, I'm not perfect, but I need somebody who can love me in my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราไปชมบรรยากาศภายในร้านกันมาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่จุดไฮไลท์แรกของร้านครับ เป็นโซนสีขาวนะครับ เป็นโซนหน้าปล่องไฟให้ feel บรรยากาศสุด homey นะครับ แล้วเราไปดูอีกมุมหนึ่งกันเลยดีกว่า ครับ
I need somebody who can love me in my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. I'm for you, girl.
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่อีกมุมหนึ่งของร้านนะครับ เป็นโซนสีดำนะครับ ให้บรรยากาศดูเท่ดู cool มากเลยครับสำหรับสายถ่ายรูปนะครับที่มาคาเฟ่นี้นะครับ เหมือนมาหนึ่งวันได้สองคาเฟ่เลยนะครับ ผมแนะนำนะครับมาที่นี่เลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกหิวมากเลยครับ ผมขออนุญาตไปดูเมนู signature ของร้านนี้กัน เลยนะครับ
I need somebody who can love me in my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. I'm for you, girl, I swear I do the worst.
หลังจากเราทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ ดับเบิ้ลยู เอส เอ็น Cafe แล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบคาเฟ่สไตล์นี้นะครับ ออฟแนะนำที่ Brewery Brasserie นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง ดับเบิลยู เอส เอ็น Clinic ด้วยนะครับ สำหรับรายการ ดับเบิลยู เอส เอ็น Cafe อี พี ต่อไปจะเป็นใครไปติดตามชมกันได้เลยครับ
See my world. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. I'm for you, girl, I swear I do the worst.